เราก็ทำทุกวันเลยเหรอหรือว่า
ทำทุกวันเลยก็คือเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเรียนเช้าปกติค่ะแล้วก็เลิกเรียนก็มารับจ็อบทำเซเว่นต่อตอนไปสมัครอะคือไม่รู้จักใครเลย
อ๋อ ไปเช้าปกติ อืม ออกไปคนเดียว
ไปคนเดียว
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Office Break นะครับโดยรายการนี้ก็จะมีน้องๆในออฟฟิศนะครับมานั่งคุยกับโจนะครับเรื่องหัวข้อตาม3หัวข้อนะครับมี Wealth Health แล้วก็ Relationship นะครับ Wealth กับพวกการงานการเงินและการลงทุนนะครับ Health ก็คือสุขภาพเรื่องการออกกำลังกายไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าจะเป็นRelationship เรื่องของความสัมพันธ์กับเพื่อนกับแฟนกับหมาที่บ้านอะไรเงี้ยกับคนที่บ้านกับ น้องกับพี่อะไรเงี้ยแต่ทุกอย่างนะครับที่มันเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับน้องป๊อป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทำไมวันนี้ถึงเลือกหัวข้อของไอ้เวลล่ะเรื่องการงานอะไรพวกเนี้ย
การงานเนาะอยากเล่าให้ฟังว่าแบบทำอะไรมาบ้างอะไรเงี้ย
อะไรมาบ้าง
ใช่
อ๋อ
ส่วนสุขภาพดีอยู่แล้วไม่ต้องเล่าใช่
ดีอยู่แล้ว อ๋ออายุยังน้อยสิมันเลยค่อนข้างที่จะแบบยังแข็งแรงอยู่
ใช่ค่ะอายุยังน้อย
อ๋อ อ๋อแล้วเรื่อง relationship อ่ะ
เรื่องความสัมพันธ์เหรอ
อืม
ยังไม่อยากเล่าให้ฟัง
ยังไม่เล่าให้ฟังกับหมาก็ได้นะจริงๆไม่ต้องกับคนก็ได้
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
อ๋อ ต้องมีอุบไว้ก่อนเลยนะ
ใช่
บางทีไม่ใช่กับคนก็ได้นะกับแบบสัตว์เลี้ยงก็ได้กับแบบ เออความสัมพันธ์กับอะไรกับการวาดรูปอะไรก็ได้เออแต่ว่าอุบไว้ก่อนเนาะโอเคเอาเรื่องเวลก่อนใช่ไหมโอเคเออเป็นไงบ้างเรียนจบอะไรมาแล้วช่วงนี้มีลงทุนอะไรบ้างไหมหรือว่าแบบทำงานอย่างเดียวเลย
อืมได้อุบไว้ก่อน ค่ะ ช่วงนี้
เออ
ไม่ได้ลงทุนอะไรเลยเพราะว่าไม่มีตังค์ลงทุน
ทำไมอย่างนั้นล่ะฮะ
ก็หมดไปกับอะไรหลายๆอย่างค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนแล้วก็แบบส่งให้ที่บ้านด้วย
อ๋อ อ๋อเออเออเออ่ก็ดีนะส่งเงินให้ที่บ้านคอยดูแลเขาอะไรเงี้ยอ๋อมันก็เลยแบบทำให้อาจจะ
ใช ค่ะ
ตื้นๆหน่อย เออแต่ก็ต้องให้เวลาตัวเองนะตอนที่พี่อายุเท่าไหร่ก็นั่นแหละก็อย่างเงี้ยแหละเป็นปกติแต่ว่าไม่เป็นไร
อืม
ก็ เออเรียนจบมาแล้วไปทำอะไรบ้างล่ะ
เรียนจบมาก็ล่าสุดเลย
เออ
ก็ไปทำคลินิกเสริมความงามมา
อ๋อเสริมความงามแล้วก่อนหน้านั้นไปทำอะไรบ้าง
ใช่ ก่อนหน้านั้นก็ทำเซเว่น
ทำเซเว่น
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าทำอยู่นานมากเลยนี่ใช่ไหม
ใช่
กี่ปี
4 ปี
นานจัด
นานจริง4 ปี
เราก็ทำทุกวันเลยเหรอหรือว่า
ทำทุกวันเลยก็คือเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
อ๋อเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยแล้วก็แปลว่ามันต้องมีช่วงเวลาที่ต้องแบบ
อืม
เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยก็คือแปลว่าหลังจากเย็นๆใช่ไหมเพราะว่าเช้ามันต้องเรียนหรือว่าเราเรียนกะดึกหรือว่าแบบยังไงนะ
ก็เรียนเช้าปกติค่ะแล้วก็เลิกเรียนก็มารับจ็อบทำเซเว่นต่อ
ไปเช้าปกติ อืม อ๋อเออแล้วก็คือทำเซเว่นกับมีคนรู้จักไหมหรือว่า
อืม ตอนไปสมัครอะคือไม่รู้จักใครเลย
อ๋อไปคนเดียว
ไปคนเดียว
อ๋อเออแล้วก็สักพักมีคนไปทำงานด้วย
อืม ใช
ใครอ่ะ
่เพื่อนมาเต็มเลย
อ๋อเพื่อนที่มหาลัยเหรอ
เพื่อนที่ มอต้น
มอต้นโอ้โหงี้ก็มันเลยดิ
มันเลยค่ะมากันหลายคน
ทั้งสาขาก็มีแค่เรา
ใช่
อ๋อเออ
ชิลๆเหมือนเซเว่นตัวเอง
อ๋อเออเออดีนะได้ทำงานกับเพื่อนด้วยแล้วก็ได้ไปทำงานหาเงินด้วยแล้วก็แบบ เหมือนได้ไปเที่ยวอ่ะเนาะใช่ไหม
อืมใช่
เออแล้วก็ทำกี่วันไม่7 วันเลยเหรอ
ก็จริงๆก็ทำแค่6 วันอาทิตย์หนึ่งก็หยุดแค่วันเดียว
อ๋อ อ๋อเออแล้วหลังจากนั้นไปทำอะไรต่อ
หลังจากนั้นก็เป็นคลินิกเสริมความงาม
คลินิก เสริมความงาม
ใช่
เสริมความงามนี่คือเป็นแบบยังไงนะทำหน้าฉีดทำตัวหรือทำผมหรือยังไงนะ
เป็นคลินิกแบบศัลยกรรมดึงหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
อ๋อ ดึงหน้า
แล้วก็มีฉีดหน้าบ้างอะไรบ้างแบบนี้
อ๋อเออเป็นไงเจอลูกค้าน่ารักน่ารักไหมหรือว่าแบบมีบ่นก็มี
อืม ลูกค้าเหรอลูกค้าตอนนั้นน่ะมันจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีอายุ
อ๋อเพราะไปดึงเพื่อให้มันแบบให้มันตึงอย่างเงี้ยเหรอแล้วมันตึง
ใช่ ก็จะเป็นรุ่นแบบ40อัพ
แล้วมันตึงได้จริงไหม
จริง
จริงเหรอมันตึงได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ตึงได้จริงแต่ว่าเป็นช่วงแรก
อ๋อแปลว่าต้องไปทำบ่อย
ไม่ได้ทำบ่อยๆ คือเหมือนกับว่าถ้าเราทำไปแล้วอะเราก็จะต้องแบบดูแลตัวเองด้วยไม่ใช่แบบว่าถ้าอย่างสมมุติว่าเราทำไปแล้วแล้วเราก็แบบ
ๆเออ
ไปกินของมันๆเยอะหรือว่าแบบไขมันเยอะๆเนี่ยมันก็จะทำให้แบบ
อืม อืม
ไขมันที่หน้าเราเพิ่มมันก็จะตกไว
ตกอ๋อตกลงมาอย่างเงี้ยเหรอ
อา ใช่จะย้อยหย่อนคล้อยไว
อ๋อแล้วที่หมอว่าทำนี่พอจะรู้ไหมแบบเขาทำกันยังไงคือสมมติว่าอ่ะผิวเราเป็นอย่างงี้ใช่ไหมเท่าที่พี่นึกออกก็คือมันต้องตัดออกส่วนหนึ่งอย่างเช่นมีห้าส่วนตัดออกสี่แล้วก็ดึงสี่นะให้มันเป็นห้าส่วนให้มันตึงอย่างนี้ป่ะ
อืม อา เป็น feel แบบนั้น
ก็คือตัดออกไปเลยเหรอ
ก็คือตัดเนื้อส่วนเกินอะออกก่อนเหมือนกับว่าเขาก็จะมีการวัดแต่ว่าอ๋อตัดประมาณเท่านี้แหละมันจะตึงแล้วก็เย็บตรงเนี้ยมันก็จะพอดีตึงพอดีสวยพอดี
อืม แล้วมันก็เป็นแฟรงเกนสไตน์อะสิมันจะไปเย็บยังไงอะ
ก็เย็บตรงนี้
อ๋อมันอยู่ข้างในข้างข้างนี้อ๋อเราจะไม่เห็นผมบังอยู่เหรอ
ข้างๆใช่ค่ะแต่เอาจริงๆ
อ๋อเหรอ
มันก็ต้องเห็นนิดนึงเพราะว่ามันจะต้องตัดผมออกก่อนถ้าเราไม่ตัดผมเนี่ย เวลาเย็บมันจะเย็บยากผมมันก็จะเข้าไปในแผลเออ
อ่ะเข้าใจมันแทบจะต้องมันต้องโกนเลยด้วยซ้ำใช่ไหม
แค่ถ้าตอนนั้นที่ทำอยู่แค่เล็มๆให้แบบชิดโคนจะไม่โกนเพราะว่าถ้าโกนเนี่ยกลัวผมไม่ขึ้น
อ๋อเพราะว่าอายุเยอะแล้วด้วย
ใช่
แล้วก็ส่วนใหญ่น่าจะเป็นผู้หญิงไหมส่วนใหญ่ไปดึงตึงกันผู้หญิง
ผู้หญิง ทั้งนั้นเลย
ผู้หญิง แล้วไม่ดึงตรงนี้แล้วไม่ดึงตรงไหนอะตรงนี้ทำไงก็โคนผมอย่างเงี้ยเหรอ
จริงๆมีนะมีดึงแบบ
อ๋อเหรอ
แถวหน้าผากอะไรเงี้ยก็มีแต่ว่าตอนที่ทำอยู่อะมันมีแค่ข้างๆไง
แปลว่าเขาก็ดึงแค่อย่างนี้
ใช่ดึงให้ตึงแค่นี้
อ๋อแต่คนส่วนใหญ่ก็คือห้อยตรงนี้กันแล้วก็เหี่ยวตรงนี้แล้วก็แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ดึงแบบอย่างนี้เนาะมันคือดึงเข้าข้างๆอย่างนี้
ใช่ดึงให้มันตึงข้างคือเหมือนกับว่าคนที่อายุมากอะเขาจะกังวลเรื่องนี้
อ๋อ ตรงนี้เป็นหลัก
ร่องแก้ม
ร่องแก้มเหรอแล้วไอ้
ตาตก
อ๋อตรงนี้เหรอแล้วตรงนี้ทำไงอะทำงี้ก็เหมือนกันก็ดึงอย่างนี้
ใช่มันจะไปหมดเลย ใช่มันจะไปหมดเลยตามันก็จะแบบเฉี่ยวขึ้น แล้วก็ร่องแก้มก็จะตื้นขึ้น
อ๋อ เออความรู้ใหม่แปลว่าตรงกลางนี่คือมันอย่าไปยุ่งกับมันที่พี่เข้าใจบอกว่ามันไปอ๋อมันไม่ใช่มันทำใช่แต่มันทำตรงนี้
อืม อืม ใช่
แล้วคือ อ๋อเออเข้าใจก็น่าจะเหมือนที่พี่เข้าใจไหมคือสมมติว่ามีห้าส่วนตรงนี้แล้วตัดออกไปหนึ่งก็เหลือสี่แล้วก็ดึงสี่ให้มันตึง
ใช่มันจะเป็นแบบนั้น
อ๋อ อ๋อแล้วถ้าเป็นส่วนอื่นที่ไม่ใช่หน้า มีไหม
ส่วนอื่นที่ไม่ใช่หน้าก็จะเป็นเสริมจมูก อืม
อ๋อแต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ใบหน้าเป็นหลัก
จะมีพวกเสริมจมูก ใบหน้าเป็นหลักเลย
อ๋อเออก็ทำเสริมความงามเออเป็นไงสนุกไหมมีเพื่อนไปทำบ้างไหมช่วงนั้น
ไม่คือแบบ
ไม่มีเหรอ
ไปคนเดียวเลยแล้วก็แบบเปิดโลกมากนะ คือเราไม่ได้มีความรู้แบบด้านนี้เลยอะเข้าไปทำก็คือหนึ่งจะต้องแบบพูดจาหวานๆเพราะว่าแบบคุยกับผู้สูงอายุใช่ไหมเราจะต้องแบบสวัสดีค่ะแบบเสียงน่ารักน่ารักแล้วก็ต้องแบบ
อ๋อ อ๋อ
take care ดูแลเขาเยอะนิดนึง
ทำไมอ่ะ
เอาเขาเป็นผู้สูงอายุเนาะ เราก็แบบ feel หลานอะ
เหรอ อ๋อแบบเป็นหลานอ่ะเข้าใจ
feel หลานแบบดูแลแบบ take care กลับบ้านก็เปิดประตูให้
อ๋อ
คือว่าแบบถ้าอุ้มขึ้นแท็กซี่ได้ก็คืออุ้มเลย
ไม่ขนาดนั้นมั้งแต่ว่าก็จะขนาดนั้นจริงๆเหรอ
อ้าว ก็ต้อง take care แบบขนาดนั้นเลยเพราะว่าแบบเป็นคลินิกใช่ป่ะเราก็ต้องแบบ
เออ
service เราก็จะต้องแบบ service ลูกค้า
เออ
แล้วแบบเวลาเขากลับมาเขาจะบอกต่อว่าอุ้ยคลินิกเนี้ยดูแลดีมาก
ดูแลดีเหรอคือดูแลดีมันต้องยันแบบคนดูแลแล้วก็หมอแล้วก็หลังจากที่รักษาอย่างเงี้ยไหม
เออดูแลดีมากแบบ ใช่ เขาก็จะมีตอนนั้นก็คือจะมีแบบใบประเมินด้วยแบบพนักงานเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีแบบประเมินด้วยแล้วก็แบบสิ่งที่ยากตอนนั้นเลยนะต้องตัดไหม
อ๋อ เออ ต้องตัดไหม
ใช่แบบงง
ตัดไหมเราไปตัดได้ใช่ไหม
ตัดได้ค่ะมันไม่ได้แบบเป็นอะไรที่ลึกลงไปขนาดนั้นนะมันแค่ตัดตื้น
อ๋อ อ๋อตัดไหมอย่างนี้แล้วก็ดึงดึงออกเนี่ยเหรอ
ๆใช่
ตัดไหมที่เย็บที่ตรงเนี้ยไว้อะนะ
แบบตัดตัด ใช่
อ๋อ
อืม
ก็ตัดใหม่ก็เหมือนแบบไปถอดไอ้ถอดไอ้ฟันคุดอะไรพวกนี้ใช่ไหมทุกทีมันที่มันมีการผ่าตัดก็มีการเย็บเย็บแล้วก็ตัดไหม
แล้ว อืมใช่
เราไม่ทำเป็นไหมแบบที่มันเป็นละลายได้ล่ะ
คือตอนนั้นน่ะที่ถามหมอนะเขาบอกว่าไม่ใช้ไหมละลายเพราะว่าหน้ามันจะตกเร็วหย่อนเร็ว
อืม อะอันนี้ที่พี่ถามคือพี่ไม่รู้นะบางทีแบบไม่แบบไม่เคยทำแบบไม่เคยเห็นอะไรเงี้ยอ๋อแต่ว่าถ้าไหมละลายหน้ามันจะตกเร็วเหรอ
อืม อืม ใช่อันนี้ก็คือเหมือนเป็นเทคนิคในแต่ละหมอแต่ว่าหมอคนเนี้ยเขาจะแบบ
อ๋อ
คิดว่าการที่ใช้ไหมละลายเนี่ยมันจะละลายก่อนที่หน้าจะตึงนะถ้าใช้ไหมล็อกแบบเนี้ยมันก็จะล็อกดึงตึงตึงขึ้นเรื่อยๆ
อืม อ๋อพี่เข้าใจแล้วบางทีมันจะละลายไปก่อนที่มันจะดึงอยู่
อืม ใช่ค่ะ
หมอคิดว่าอย่างนั้นในตอนนั้นอ๋อเออเออเออโอเคโอเค
ใช่ อืม อืม
แล้ว รอบนั้นเราได้เรียนรู้อะไรบ้างครับ
รอบนั้นใช่ไหมก็คือได้เรียนรู้เรื่องแบบ
เออใช่
เรื่องยาเรื่องแบบการแพทย์คือมันก็จะมียาอะไรแปลกๆ
อ๋อ เช่น
อืม ยาตัวหนึ่งอันเนี้ยคือเราไม่ได้อยู่ในวงการนี้เนาะเราไม่รู้จักเทียราไมซิน
เออ อืม เทียราไมซินขอเดา ไมซินมันคือยาแหละเทียราไม่รู้ น่าจะเป็นแก้อักเสบอะไรสักอย่างไหม
คือ มันเป็นยาที่มันทำให้แผลลื่นแบบ ไม่ติดกันอะ ไม่อักเสบอะไรอย่างเงี้ย
ทำให้แผลลื่นไม่ติดกัน
ใช่ อย่างเช่นเขาจะเอาไปใช้กับพวกคนที่ทำตาสองชั้น มันเหมือนกับว่าแผลเราแห้งมากๆ
อืม
เวลาตัดไหมมันจะเจ็บ เขาจะต้องแบบทาลงไปก่อน ให้มันลื่น
เหมือนเป็น เหมือนเป็นจาระบีของผิวหนังงั้นน่ะเหรอ
อ่าใช่
เหรอ
ให้มันลื่นๆแบบนั้นนะเออ
เออ อ๋อ
อันนี้คือแบบแปลกดีไม่เคยได้ยินเหมือนกัน
อ๋อเออเออใช่ใช่มันก็คือทำให้พอมันลื่นมันก็ทำงานง่ายเนาะแล้วก็ดึงอะไรมันก็จะได้ไม่ฝืดพอไม่ฝืดลูกค้าก็ไม่เจ็บ
อืม อืม ใช่
อ๋อเขาเรียกว่าทีราไมซิน
เทียราไมซิน
อ๋อ
แล้วก็พวกแบบ สกอตเทปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้เรียกสกอตเทปเขาก็จะมีเขาเรียกว่า
เขาเรียกว่าอะไรอะ
Micropore ตอนไปใหม่ๆเขาก็บอกเอา Micropore ให้หน่อยเราก็เลยงงว่าคืออะไรแบบ
ไมโครปอ
Micropore คืออะไรคะอะไรอย่างเงี้ย
ขอเดาก่อนมันน่าจะเป็น สกอตเทปมันก็คือที่แปะแผลไมโครปอมันอาจจะเป็นเทปอันหนึ่งที่มันไม่กินแผลปะ
มันจะเป็นแนวแบบเหมือนสกอตเทปแปะแผลแบบว่าแต่ไม่ใช่แบบใสนะมันจะมีอีกแบบหนึ่งที่มันเป็นสีขุ่น
อืม สีขุ่นคือสีน้ำตาลน้ำตาลที่จะมีแบบขนๆหน่อยที่เหนียวเหนียว
อ่าใช่ใช่ ใช่มันจะเป็นแบบนั้นเขาเรียกว่า
อ่า
Micropore เขาจะมีศัพท์ของเขา
อ๋อเข้าใจแล้วคือของเราเรียกว่าสกอตเทปทั้งหมดแต่ว่าอันนี้คือไมโครปอนะอันนี้คือเทปพลาสติกจะอาจจะมีชื่อหนึ่งแล้วก็มีชื่อมีอีกชื่อหนึ่ง
ใช่ ใช่ใช่ จะมีหลายคำมากแล้วก็
อ๋อ
มีอีกคำหนึ่ง อันนี้คือต้องใช้บ่อยมากๆเลยเวลาตัดไหมอะมันจะเป็นคล้ายๆกับใบมีดถ้าอย่างเราเราเรียกว่าใบมีด
เออ เออ
แต่ว่าทางแบบการแพทย์เขาเรียกว่าเบส
blade ก็คือใบมีด
ใช่
อ๋อ
เบสก็คือใบมีดเขาก็จะมีแบบคำของเขาแล้วก็ที่คีบเราจะเรียกว่าที่คีบใช่ไหม
อ๋อ อืม
มาเรียกว่าแบบแคม จะมีคำของเขาใช่
แคมป์ อ๋อ
ซึ่งเราก็ต้องใช้เวลาเรียนรู้เพราะว่าถ้าเราเข้าไปทำเขาก็จะใช้ภาษาศัพท์แบบนั้น
อืม
เราก็ต้องจำว่าอันนี้แคมอันนี้ Micropore เวลาเขาบอกจะเอาอันนี้เราก็ต้องหยิบมาให้ถูก
อืม อ่าเข้าใจเข้าใจแต่พี่ค่อนข้างเข้าใจนะคือเขาเป็นหมอใช่ไหมพอเขาเป็นหมออ่ะบางทีเขาแบบอยู่กับแผลอะไรเงี้ยบางทีพี่เห็นในหนังนะ
อ่า อืม
ขอ blade หน่อยแล้วก็จับมาคือเขาต้องได้ blade เลยถูกไหม
ใช่
แล้วบางทีถ้าแบบเป็นบอกว่าขอไอ้ตัวที่แปะอะไรเงี้ยเอาไม่ใช่อันนี้อะไรเงี้ยมันเขาอาจจะเรียนมาแล้วต้องใช้แบบคำที่มัน ค่อนข้าง specific นิดนึงแบบคำนี้คืออันนี้เท่านั้นอะไรเงี้ยอ๋อ
ใช่ใช่ คือแบบต้องเป๊ะแล้วก็ช้าไม่ได้นะหยิบก็คือต้องรีบหยิบ อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเออกระแผลก็เลือดอะเนาะ
ใช่
ยิ่งมีสูงอายุด้วยแต่ว่าไม่เคยมีใครแบบรู้สึกไม่โอเคกับการ รักษาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มีมันเป็นเรื่องปกติค่ะ
ดึงมาตึงไม่สุดเงี้ยเหรอ
คือคนเราอ่ะมันจะมีความพึงพอใจไม่เหมือนกัน
อืม
บางคนถ้าเรามองอ่ะคือเขาเอ้ยสวยและเด็กและแต่เขามองตัวเองในกระจก
เออ
เหมือนเดิมเลยอ่ะเพราะอะไรเพราะว่าเขาเห็นหน้าเขาทุกวัน
อืม
ถ้าอย่างเราอ่ะไม่ได้เห็นเขาทุกวันพอแบบพอเราเห็นว่าเขาเปลี่ยนแปลง
อืม อืม
เราเออสวยว่ะอะไรเงี้ย
แล้วเราได้ถ่ายรูป before after ให้เขาดูไหม
มีต้องถ่าย
อ๋อแรกๆน่าจะไม่ได้ถ่ายเลยหรือแรกๆก็ถ่ายมาตลอดแหละ
ใช่ แรกๆถ่ายแต่ว่าไม่ได้ถ่ายเยอะหลังๆอะเหมือนเรารู้ว่ามันมีแบบกลุ่มลูกค้าหลายรูปแบบอะไรเงี้ย
อืม
ทุกอย่างจะต้องมีหลักฐาน
อ๋อถ่ายไว้หมด
อืม
อันนี้ทำเสร็จแล้วนะคะตอนแรกมันเท่านี้นะอันนี้หายไปแล้วนะอะไรจากที่คุยกันอ๋อ
ใช่ ใช่ใช่ อันเนี้ยเราต้องมีหลักฐานพวกทำศัลยกรรมอะไรเงี้ย อืม
เออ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 ดีเหมือนกันนะดีเหมือนกันนะวันนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวน่าจะมีอีกหลายหัวข้อวันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับน้องป๊อป
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกันครับเพื่อน